ทริคการใช้แอปกล้องถ่ายรูปเล็กๆ น้อยๆครับในโทรศัพท์ iPhone ทริคแรกครับเวลาถ่ายรัวๆเนี่ยเราไม่ต้องมากดรัวๆแบบนี้ครับให้เราเอานิ้วแตะค้างแล้วปาดมาทางนี้ก็จะถ่ายรัวแล้วครับพอใจเมื่อไหร่เราก็หยุดครับไม่ต้องมากดแบบนี้แล้วนะหรือถ้าถ่ายแนวนอนอยู่แล้วกดปุ่มชัตเตอร์ที่หน้าจอไม่ถนัดให้กดปุ่มเพิ่มเสียงแทนได้เลยครับกดค้างแบบนี้ปุ๊บมันก็จะถ่ายรัวๆพอใจเมื่อไหร่ก็ปล่อยใครที่กดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้แล้วมันไม่ถ่ายรัวเนี่ยให้เข้ามาที่การตั้งค่าครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงมาที่กล้องนี่ปุ๊บกดเข้าไปครับตรงนี้ครับใช้ปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อถ่ายภาพต่อเนื่องตรงนี้ให้เราเปิดไว้ครับก็จะถ่ายรัวๆโดยการกดปุ่มเพิ่มเสียงค้างได้แล้วมาต่อที่ทริคนี้ครับเวลาเข้าแอปกล้องถ่ายรูปมันจะมาเริ่มที่โหมดรูปถ่ายแต่เราอยากถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ต้องเสียเวลาเปลี่ยนโหมดนิดนึงครับอาจจะปัดเปลี่ยนโหมดหรือจะกดเปลี่ยนโหมดก็แล้วแต่ถ้าเรารีบๆไม่อยากเสียเวลาเปลี่ยนโหมดให้แตะที่ปุ่มชัตเตอร์ค้างเลยครับมันจะเป็นการถ่ายวิดีโอแล้วถ้าเราพอใจเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ปล่อยวิธีนี้ก็ลดเวลาได้ครับไม่ต้องมาเปลี่ยนโหมดก่อนที่จะถ่ายคลิปหรือถ่ายวิดีโอต่อจากทริคเมื่อกี้นี้ถ้าเรากดค้างเพื่อถ่ายวิดีโอแบบเร็วในโหมดรูปภาพแล้วเราเมื่อยครับเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันต้องกดค้างไว้ตลอดเราอยากเปลี่ยนเป็นแบบเราไม่ต้องกดค้างเนี่ยทำยังไงนี่ให้เราเลื่อนมาเลยครับเห็นรูปแม่กุญแจไหมเลื่อนมาตรงนี้ครับแล้วก็ปล่อยมันก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบยาวแล้วครับเราไม่ต้องกดค้างปุ่มนี้หลังจากเลื่อนมาแล้วเราสามารถใช้เป็นตัวซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับเลื่อนได้แบบนี้เลยตรงนี้มันมีปุ่ม pause อยู่ด้วยเนาะใครจะ pause วิดีโอก็ pause ได้หลายคนคงรู้อยู่แล้วอันนี้ก็ถ้าถ่ายเสร็จเนี่ยพอใจเมื่อไหร่เราก็มากดหยุดตรงนี้ครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการใช้แอปกล้อง iPhone ให้สะดวกขึ้นใครที่ยังไม่เคยลองใช้แบบนี้เนี่ยก็ใช้กันดูครับถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้กดถูกใจกดติดตามแล้วเจอกันนะครับ